โต ทางนั้นกะพันแก่นคูนโปกโปกอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อเช้ากะพัน
พันแล้วไปทาน
<laughs> มื้อเช้ากะพัน มื้อเพลกะพัน มื้อแลงกะพัน
สบายดีพี่น้อง โอ้ มื้อเช้ากะพันแล้วกะเอาไปทานบ่อนเฮือนแจก ตอนแลงมาพันเคี้ยวเอง เขาบ่เคี้ยวกะบ่แล้ว มันอยาก
มันอยาก
ทางนี้กะเอาหลาน
มันแค่เปียก แค่เปียก มันจะบ่อยู่
น้องพายุ
ยังหลังซะ ยังติดหลัง
น้องพายุ พู้นทาง
อ้าว
พู้น ฝรั่ง ฝรั่งน้อย มา ยังแน่ เอาแม่ เอาแม่ เอามาให้พ่อ โอ้ พายุ
พายุ
พู้น ผมกะเอาออกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ ตาพู้น โอ้ เอ้ย มื้ออื่นฮอด พอดีฮอดอันน่ะ ฮอดเดือน
ฮอด
เดือน
นั่งดี
โอ้
นี่ โอ้ย สบายดีพี่น้องกัน สบายดีป้าลุง ลูกก็
เฮ็ดได้ คือป้าเฮ็ด
บ่ เอ้า น้ำมือน่ะดีๆ
เห็นบ่
บ่อนุญาต
ถ้าเบิ้ลมาแหละพี่น้อง หากะมา
สบายดีป้าลุงไว้
มาแต่บ้าน
สบายดีป้าลุง
เอ้า
มาแต่เฮาบ่ทันถ่ายเพิ่นมาแต่บ้านย่าเพิ่นนั่นแหละ มาบ้านย่าเพิ่นน่ะ บ้านหยังเกาะ เมืองหยัง
บ้านหนองแก เมืองเหล่างาม
เมืองเหล่างามพู้น ไกลจากบ้านเฮากะหลายกิโลเลยเนาะ
ไหวหลายแล้ว
ว่าเมือบ้านย่าน่ะ จะเมือเล่นซื่อๆ หากเมือจะเป็นเดือน เดือนปลาย
ไป
เบิ้ลมาหยังคือบ่
คือบ่อยู่บ้านเหล่างาม อยู่นำ
คือฮอดแม่ใหญ่
คือบ่อยู่นำพ่อ
เว้านะแม่
บ่
อัดหน้าไว้ บาดบ่คืนยังกะดอกกะเดี้ย
คือบ่อยู่นำพ่อ
นั่งดีๆ นั่งดีๆ คิดฮอดแม่ใหญ่ละมา แม่ใหญ่ไปลัดเอาอยู่ภูคงพู้น
แม่ใหญ่น่ะขี่รถจักรไปลัดเอาอยู่บ้านหยังเกาะ เมืองคง
อยู่เมืองคง
เมืองคง ไกลเด้พี่น้องเอ้ย
จักสิมันจักกิโล
เผื่อไปเผื่อมา
โอ้ย บ่รู้ว่า
กว่าฮอดไปสวรรค์
กว่าไปสวรรค์อีก ตอนนี้เฮาไปสวรรค์นี่จักกิโล
คือว่า 75 หลักค่ะวะ
อยู่หั่นกะสิหว่าง 100 กว่าแล้ว 120 120 กิโล นั่งดี เขาอยากให้ลูกไก่กินหำ นั่งดีๆ โลด
ย่านพอมี นะคะ ก็สิมาเบิ่งอาการบาดเพิ่นพี่น้อง
เอายามากิน
ยังบ่ทันได้เซาคักได้นี่นะ นี่ใส่น้ำหนองออกในใส่ก่อน
เดี๋ยวมันออกมาบ่ มันในฮู
ยังเป็นฮูอยู่
เจ็บบ่เบิ้ล เจ็บบ่
เจ็บอยู่
บอกนะแม่
เจ็บบ่
เจ็บบ่
เจ็บอยู่บ่
บอกนะแม่ บอก เว้า เบิ่งโทรศัพท์บอก
ยัง
เจ็บอยู่บ่
ป้าถามมา
เจ็บบ่
เจ็บ เจ็บก็บอกดี
ๆ จักปีแล้วก็เนี่ย
ห่วย หก มันเข้า 7 ปีแล้วบ่
6-7 ปี ตะกี้มาแต่กี้นั่น ตุ้ยตุ้ยอ้วนพี่น้อง บัดเดี๋ยวนี้แต่ขาเป็นอันนี้นั่น
จ่อย
จ่อยผอมหอมแห้ง
บ่จ่อยได้แต่คลำ
เอ้า คลำก็เป็นแต่เหิงเลย สิถึงขวบปีเด้
ปีปลายแล้ว
อันที่ไปผ่า
ปีปลายแล้วบ่
ไปผ่าอยู่สวรรค์แหละพ่อ
บ่ทันถึงขวบ บ่ทันฮอดปี
แต่มันเป็นมานี่ได
เออ นี่เดือน 8 นี่ก็ปีนี่
อ๋อ ดำนา
ดำนา
8-9 เดือน
เดือน 8 นี่ก็ถึงขวบปีนี่
ได้ 7-8 เดือนบ่นะ
แม่น
ได้ 7-8 เดือนบ่นะ
เดือนเดียว
เดียวฮอดถึงขวบปี
11 เดือน
12 เดือน 11 เดือน
น่ะ
แล้วเพิ่นนั้นมา หาแต่ออกมาแต่โฮงหมอ จากอันโฮงหมอแขวง โฮงหมอใหญ่ แล้วก็
มาพี้ละ
ก็กินยามาเรื่อยๆ หากตอนนี้บ่ได้กินยาแล้ว เพราะว่าบ่มีเงินซื้อ
มึงบ่เจ็บบ่เบิ้ล
อย่าดื้อ
เงินเบิด
บ่เบิ้ล
ลุงไก่มาเฮ็ดเวียกหำ เบิดปะต้องถาม
คันบ่ คัน
ทั้งคันทั้งเป็นบาดแบบน้ำหนอง
ใส่หนอง มันใส่หนอง
มันยังเป็นน้ำหนองอยู่
ติดเชื้ออยู่ ไปหาหมอเขาก็ว่ายังติดเชื้ออยู่
ยัง
บัดอาบน้ำก็ต้องได้มัดซะก่อน แพมัดไว้
โอ้ บ่ให้น้ำ
บ่แล้ว บ่ให้น้ำ
คลำนะบ่กินปลาแดกกับไก่
บ่ให้กินปลาแดกไก่
อันที่ผิด
ไข่ไก่ยังบ่ได้กินแล้ว
เกี่ยวกับไก่ หากยังบ่ทันได้เซา แต่เงินก็ยังบ่มีพี่น้อง
มันบ่เซาสาเหตุนั่นแหละ ไปปาด มันไปปาด ปาดเบิดเงินแล้วก็มา
สิได้ไร
ไปแล้วก็ไปมาแต่โฮงหมอแขวงแล้วก็กินยามาตลอด อีกอย่างเพิ่นก็เมืออยู่บ้านย่าเพิ่นเป็นเดือน
เดือนปลาย
เป็นเดือน เดือนปลาย มาอยู่บ้านย่าเพิ่นน่ะก็ดี หากะมา
มันก็แขนจนว่า
มาเฮาก็บ่ได้ถ่ายเลย เพราะว่าเฮาก็คือว่าเนี่ย ทั้งยากลูกน้อย
แม่ใส่ของมึงเด้
มาอยู่นำยาย
บ่แล้ว บ่แล้ว
ยายก็บ่จักอันหาอยู่หากิน บางเทื่อก็บ่ได้หา ไผมีก็ให้ บางเทื่อก็ดี
ให้ผู้นี้ให้
เอาอีแหละ กูจะเอาขึ้นห้อง
นี่แม่ว่าตอนแรก
แล้วก็อัน บางเทื่อก็อุ้มหลาน อุ้มหลานน้อยนะไปนำน้องสละนะ ไปหาอยู่หากินหาเห็ดหาหอน ผู้นี้ก็อยู่เฝ้าเฮือน
แม่นๆ นะ
บ่ได้ไปนำ
นั่ง นั่งลง
เลี้ยงหลานสองคน เลี้ยงหลาน
พ่อแม่ยังเบิด หลานกะพร้าพ่อแม่ยังเบิด
พ่อแม่น่ะกะปะกะซ้ำบ่ปะ หรือว่าแนวใดเฮาก็ยังบ่จัก
บอกแม่
แม่มึงไปไส วีไปไส
อย่ายกขา นอนดี
ๆ บอกแม่ไปบ้านเพิ่นคูณ
ก็คือว่าไผก็มาถิ่มลูกให้เพิ่นเลี้ยง ถ้าบ่เลี้ยงก็จักสิเฮ็ดได้หลาน ขนาดหมายังเลี้ยง อันนี้คนแท้
ๆ อยู่ซื่อๆ แล้วคันมีกูอยู่ซื่อๆ นั่งอยู่ดีๆ
ตอนนี้อาการก็ยังถือว่าเซาแล้ว ก็บ่ได้เซาพี่น้อง ยังเป็น ยังหมหนอง ยังติดเชื้อ
เขาให้ไปป่วยเด้ เขาว่าปะคือมันจะเป็นมะเร็งเด้ เขาแพทย์บอก
มันสิกลายเป็นมะเร็ง หมอบอกว่า
น่ะ ตีงแฮงเลือดออกอีกแล้ว
ใช่
แม่ว่าอย่าตีง อย่าตีง
เลือดออก
เลือดออก มันฉีกนะ มันสิป่ง
ตีงแฮงบ่ได้ ตีงแฮงแม่นเลือดออกว่าจ้ะ หมอแขวง หมอใหญ่เพิ่นว่า หมอทางใดก็บอกคือกันว่ามันคันปะเหิงนะมันสิกลายเป็นมะเร็ง หากถือว่าเด็กคนเด็กน้อยผู้นี้หากเป็นคนแบบว่าดื้อแน่หั่นแหละ
บ่ได้ดื้อแน่ ดื้ออีหลีนี่แหละ
ดื้อแบบว่าบ่นั่น บ่อ่อนแอ เด็กน้อยบ่ได้อ่อนแอ ตามภาษาเด็กน้อยนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นอยู่นำยาย ยายก็จักสิเบิ่งไผ บ่จักผู้น้อย บ่จักผู้ใหญ่ บ่จักอยากนึ่งข้าว บ่จักอยากเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อยากหากินผู้เดียว ทางนั้นก็หลาน ทางนี้ก็หลาน อันนี้ก็หลาน อันนั้นก็นอน อันนั้นก็พัน แต่ละคน พู้น อันนี้นะ อันนี้หั้นนะ
ของไผมันเลยเนาะ สะ นั่งกินดีๆ
พู้น พู้น สละ กินนม ดี ผู้ทางนี้นั่น พี่ทางนี้น่ะ นอน เอานอน พายุนอน นอน ผู้
นี่อันนี้ก็เป็นเอา
สิว่าแนวใด อันเลี้ยงหลานสองคน จักสิอยู่หยังกินหยังเพิ่นนะ บางเทื่อนั่นคาบเดียว สองสามคาบน่ะหุง มาขอบักหุ่งไปตำ กกบักหุ่งในเฮือนนี่แหละ ขอไปตำ แล้วก็ <coughs> เบิดคุ้ม คันมีแต่เอาผู้นี้แล้วไปหา
หากินนำ
หากินหาเห็ด
เจียไป
เจียไปนำ
เป็นดีได้ ยุงมันก็บ่กินเด็กน้อย
โอ้ย ยุงบ่กินเด็กน้อย
เอาไปปล่อยไว้ในศาลา
ยุงบ่กินหรือว่าบ่เป็นลูก
เบิ่งแขนแม่ใหญ่นะ
เอ้ย โอ้ย
เบิ่งมื้อนั้นน่ะ เพิ่นเลี้ยวหางใส่ก็บ่มียุง เออ มันก็ฮู้จักเด็กน้อย มันบ่กิน
เอ้ย หัวอีได๋
บ่รังแกเด็กน้อยบ่
เออ มื้อนี้เพิ่นกินนมเนาะ
หิวแฮง
เอ้า
นอนดีๆ
จักแขวห่างเพิ่น
เออ
แต่ละคน
จักความเด้อ มาหากินผู้ใหญ่ กินเด็กน้อย
เพิ่นนั้นแม่นว่าเพิ่นบ่มีเงินนั่นแหละ เพิ่นบ่มีเงินไปเอายาพี่น้อง ไปเอายากะเท่าใดเกาะ บางไดไปเอายานะ 450,000 กับ 1,000 กว่าบาท พัน ค่าน้ำเมือกน้ำมัน น้ำมันกะแพง น้ำมันกะบ่มี ค่ายมค่ายากะแพงพี่น้องเอ้ย ค่ารถกะแพง
ใส่น้ำมันรถจักรเขาเบิด 80,000
นั่น หาเขาไป หาเขาเจ้าไปเอานำ เฮ็ดแนวใดซั่นน่
ะ หาคนขับรถ
หาคนขับรถ
รถจักรเขาแหละ
ยืมรถจักรเจ้าของ รถจักรเจ้าของก็มีห่างๆจ้ะ
ย่านมันบ่ฮอด
อย่าว่าบ่ฮอดนะ มันบ่ฮอดเลยแหละ
บ่ได้ย่านเลย มันบ่ฮอดแล้ว สวรรค์ไปเสีย เบิ่งสิเอาหยัง
สวรรค์ 75 หลักเนาะ รถจักรพัดขับบ่ไหว
เงิน ขับเต็มที่ หนึ่งสอง
ถ้าปล่อยไปเฮิงเนี่ยเป็นมะเร็งแน่นอนพี่น้อง หมอเพิ่นฟันธงมาบอกว่าเป็นมะเร็ง เฮาก็บ่จัก
บ่ให้เบิ่งได้
ของเด็กน้อยดื้อเนาะ มันก็ มันเจ็บอยู่แต่มันอด อดหั้นนะพี่น้อง เจ็บ เจ็บหากอด
มึงเห็นหยังอีกละ
ทางนี้เห็นหยังมัน
มันถือบาดนะ เลือดออกอีกละบาดนะ เบิ่ง
โอ้ย
ตีนอะไรกะ
กินแล้วแม่นถิ่มโลด
จึ
งใน จึงใน จึงใน
พร พร
ว่ากูจะเอิ้นบอกไป
บางเทื่อติงแฮงก็เลือดออกพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใด เฮาก็บ่จัก เฮาบ่มีทางซ่อยแล้วเฮาก็ดิ เพิ่นก็ให้เบิ่งแน่แหละพี่น้อง เบิ่งนำกันว่าเป็นแนวใดเนาะ เฮาก็เป็นตากะบะเพิ่นในหลาน หลานแท้ๆเลยแหละ
บ่จักที บ่จักความ จักสิเฮ็ดแนวใดแหละพี่น้องเอ้ย
จักทีบ่จักความ
พ่อแม่ก็บ่ได้อยู่นำกันล่ะ บ่มีผู้หัวซา มีแต่แม่ใหญ่ก็ยากหลาน จักได้หากินหาอยาก
นึ่งข้าวนึ่งน้ำ พ่อแม่นะ เว้าพ่อแม่นะปากันว่าซั่นซะ เว้า อยู่ไผอยู่มัน แม่ก็เว้าง่ายก็บ่เป็นตา พ่อก็บ่เป็นตาหั้นแหละ
ไปไผไปมัน
ไปไผไปมัน แล้วก็มาถิ่มลูกให้แม่ รถ กะแม่กะเนาะ หลานคือว่าหั่นแหละ กะสิถิ่ม
หลาน
ไปเถอะนะครับ
หมาก็ยังเลี้ยง
อ๋อ
ลาเลยพี่น้อง ลาเลยพี่น้อง โอ้ ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน
ค
ลิปหน้าพ้อมัน
ดีๆ นางดี นางจะมาสบายดีป้าลุง
ของเพิ่นบ่เคยลืมเลยนะพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ถ่ายแต่เหิง
สบายดีป้าลุงก่อน
นั่นน่ะ แพ้อ้อมผูก
เอาเฮ็ดดีๆ อย่าให้อีลอยไปแอะ
พู้นไปแล้วพี่น้อง พู้นไปแล้ว ทางนี้ก็ไป เอื้อเจ้า เอื้อเอื้อไปแล้วพู้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นแนวใดกะ ขอขอบบุญขอบคุณผู้เข้ามาเบิ่งมาชมช่องสาวบัวไลก็ดี
จับเลยมันสิง่ายนะ
ซ่อยเบิ่งซ่อยคอมเมนต์มาแน่เด้อพี่น้องว่าเป็นแนวใด มีวิธีฮักษาแบบใดเนาะ คอมเมนต์มาบอกได้เด้อพี่น้องเด้อ
มียา
มียมมียาแบบใด ไปแล้วพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี
สิลงเลย สิลง
พู้น